สวัสดีครับ อยู่กับ evolution Evade part ที่ 4 นะครับ ก็วันนี้มาเล่นยุคกลางนะครับ อยู่กับใครครับ โฟกัสนะครับ คนเดิม โฟกัสเล่นด่านสิเอาด่านนี้แล้วกันเนาะ
โอเคครับผม
ครับ <laughs> มาแล้ว โอ้มาแล้ว มาแล้ว ทำฟาร์มก่อน
ผมก็ได้ไปเปลี่ยนผู้เล่นมาใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนตัวละครมาใหม่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอัศวินขี่ม้า
ว้าว ครับครับอันนี้มาครับ วันนี้ก็ขาดพิธีกรดำเนินรายการมาคนหนึ่งนะครับ
นะครับ
คือไอเสียงเพลงนะครับขาดพิธีกร นะครับ จริงโฟกัสได้ปลดล็อก ยุคปัจจุบันนะคือได้ตัวละครปืนแล้วนะแต่ลืมบอกโฟกัสว่ะ ฉันลืมบอกโฟกัสอีอีฮ่าฮ่า
ปลดล็อกอะไรนะ
ตัวยิงปืนในยุคปัจจุบัน
ได้ละได้ละได้ละ
อ๋อ ลืมบอกให้เอามาเฉย ไม่มีอะไรหรอกลืมบอกให้เอามา
แต่มันตัวละพันนะทหารนะโคตรแพง
แพงมาก
นี่นี่นี่มาละมาละ เดี๋ยวรอได้ทหารก่อน ไอ้ปืนคาร์บอยนี่ยังไม่เอาดีกว่า
ใช่ เออ
ทหารมันยิงรัวใช่ไหม
ใช่ยิงรัว
ลบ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  ตอนนี้เงินผมก็เหลือ0 บาทเลยนะครับ ก็
ว้าวบาท
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เออ
ตอนนี้ก็ให้มันตีไปก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ผียังไม่ใกล้มาแล้วก็รีบๆทำฟาร์มนะท่านผู้ชม ตัววิ่งเร็วมาแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้
โอ้โหวิ่งไวจัดเลยนะครับ
ใจมากไกลไวมากฮะแต่ยังไงตัวนี้ยิงทั่ว
ผม
map นะครับทั่ว map ไม่กลัวครับ
โอ้กว่ามันจะ เดินผ่านไปได้ก็ไกลอยู่นะ
ไกลมากเลย
ยาวอยู่นะ
ไกลมากครับ ว้าว เดี๋ยวผีจะมาแล้วครับเราต้องรีบซื้อเรือดำน้ำแล้ว จากผีใกล้มาแล้วต้องรีบซื้อเรือดำน้ำแล้วนะครับ
โอ้600มันจะไหวไหมเนี่ย
มาอยู่แล้วจ้า รอตังค์อีกสักหน่อยก่อนแป๊บ ไหวแล้วจ้ะโฟกัส ผีมาแล้วท่านผู้ชม เราล้างสถานะของผีเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคตอนนี้เราก็ได้มาเล่นต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันก็น่าจะเดินเข้าบ้านแบบชิวๆเลยนะครับ
ไม่ขนาดนั้นครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะติดตั้งทหารนะครับมือปืนพลซุ่มยิงนะครับ
ถ้ามันเข้าบ้านได้ถือว่ามันเก่งนะ ตอนนี้เราคิดว่ามันอาจจะเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะเพราะว่า เห็นไหมครับโฟกัสจะตายเนี่ยดูมันดิจะตายแล้ว จบแล้วครับตัวไอ้มันเราตายแล้วอะ
อืม
ฉันอัพเป็นเลเวล3ตอนไหนวะจำไม่ได้
โหไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ ไหวอยู่แล้ว ขี่ไหวแล้ว
ได้หมดละ
จบแล้วฮะ เราก็จะวางรถแล้วครับท่านผู้ชม เอ๊ะวางบทก่อนดีกว่า
อะไรวะหน้าโบสถ์โคตรจะถูก
ลดราคาให้
อัพซะแบบถูกจัดเลยอะ
เออ จบแล้วครับ easy มาก โอ้ยนะครับ เป็นไงครับตอนนี้คุณโฟกัสรู้สึกว่ามันง่ายลงไหมครับตอนนี้ ใช่ครับมันง่ายลงครับ
ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ แต่ตอนนี้คิดว่าสบายหรือว่า
สงสัยว่าคลิปนี้
ตอนนี้คิดว่าสบายหรือมันยากครับตอนนี้
คลิป <laughs>
สบาย
ก็สบายอยู่ครับ
ครับ
สงสัยว่าคลิปนี้จะน่าเบื่อสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้เพลงไม่อยู่นะครับ
ไม่มีคนดำเนินรายการครับ ใช่ครับ
<laughs>
<laughs>
<coughs> มาละมาละ
โอ้ผู้ดำเนินรายการเพิ่งมานะครับ
พูด ไม่ไปเฉย ไปรวบรวม แบบ showcase ประมาณ 1 7 8 9
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพลง
1 2 13แบบเองไม่เยอะหรอกเคมา ว่าจะไม่ได้ไปเล่นนะแค่มาทักทายเฉย
เดี๋ยวจะได้เจอเพลงตอนยุคอันนี้นะครับยุคอเอ็ดนะครับ
เออนั่นแหละเดี๋ยวอาจจะได้เจอ อาจจะไม่ได้แหกปากเหมือนตอนที่สองแล้วเพราะว่า เจ็บคอ
เจ็บคอนะครับ
เคยมาส่งเรียนมันได้ดิสเนี่ยใช่ไหม
อืม
ใครส่งอะไรมาวะ ไม่เห็นปะ
ถ้าเป็นกลุ่มอันนี้มั้งใช่คนละกลุ่ม
ใครส่งเพลง
กลุ่มนี่โนเนมเกมมิ่งเฉย อ๋อไอทีเล็กส่งมาส่งเฮียไม่รู้
ที่เรียกห้องกูอ่ะ
เฮีย เวลางานหยาบแล้ว เอาแบบไป13เลยด้วยกัน ไปเอาไป
ว้าว อืม
เดี๋ยวก็จะอัดคลิปไว้อยู่เหมือนกันนะ คิดว่าจะคลิปอัดซอมบี้เหมือนกันนะ
ฮ่า
อัดซอมบี้ที่เล่นไป จะอัดทุกด่านเลยถ้าเคลียร์หมดแล้วแบบ easy แล้วก็ฟาร์มอีกต่ออีกหน่อยก็เยี่ยม มีเยี่ยมแรเลยทีเดียว อันที่สองโอเค
คิดแล้ว
ว้าว ราคาพันชอง
ดูกองทัพทหารดิปู
ว้าว เยอะจัดเลย
ไอ้พวกนี้ กูจะขายทิ้งหมดละไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
ช่วยอยู่นะ ช่วยดีมาก
อ่ะ
มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
ลาหน้ามีกรอบ อืม ยังไม่มีตัวไหนผ่านด่านสมรภูมิรบไปได้เลย
ใช่
ยิงโคตรรัว
ใช่ครับจะไม่มีใครผ่านได้
เอาเรื่องจัดนะครับทุกคน ดูดิรถโคตรไว
อ่า
ดูดิดูเลือดรถดิโอ้ย
โอ้ ว้าว ว้าว ยิงไปเลยครับถล่มหาหง เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงรถแม่งโคตรเหี้ยมาก นะครับ เสียงรถโคตรเหี้ยเลย
เสียงยิงโคตรจะรัวนะครับท่านผู้ชม
ใช่
โบสถ์อันนี้มันตันแล้วเหรอปูเวล5ตันแล้วเหรอ
ตันแล้ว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 อ่ะ
เดี๋ยวกูเรียกกองทัพเสริมแป๊บ ดูดิยังไม่ได้ออกจากรูเลยอะ
ใช่เอามานิดเดียวก็ตายแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้ก็เรามี กองพลรัวนะครับยิงครับ
ยิงรัวมากฮะ
ต้องพ่นจีหอยไงจีหอย
<laughs> ก็พ่นจีหอย
ว่าจีไปตรงกลางไม่ใช่ละ อะไรเยอะเกินไปก็ไม่ดี
ตัวนี้ตัวผลแห่งยุคนี้แล้วครับลดระยะในการโจมตีนะครับ ไม่ถูกล็อก ชั่วคราว
มันจะลดได้ไงไปดูตัวยิงดิยิงโคตรจะไกล
ฮ่า FPS เหลือ5เหลือ3เหลือ2นะครับลงโคตรเยอะครับ โอ้โห แอปอัดคลิปบอก FPS มากแต่ก็ยังไงก็ไม่ได้ช่วยให้ ขนาดการเดินยังแหลกเลยนะครับ <laughs> แต่เดินนี่ไม่แหลกนะครับไม่แหลกเลยดูดิครับ
ไม่แหลกครับไม่แหลกยังแหลกครับ ค้างไปแล้วตอนนี้
นะครับ <laughs> ไม่แหลกเลยครับท่านผู้ชม
ไม่แหลกจะค้างไปแล้วครับ
นี่ครับดู FPS กลับมา60เฟรมทุย30เฟรม นี่เรากลับมาแล้วลื่นปื๊ดเลยตอนนี้ พอยิงปืนปุ๊บแม่ง FPS drop เลยครับ drop ไกลครับท่านผู้ชม เราดูเฉยๆได้แล้วครับดูเฉยๆได้
ครับ กำลัง3 โมงอยู่เดือน3 โมงอยู่
จบแล้วครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ชัยชนะมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ยุค ชนะ ยุคปัจจุบันแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราเลยนะครับ จบครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย